สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง เนมิราชชาดก บำเพ็ญอธิษฐานบารมีตอนที่หก ชนเหล่าใด เมื่อยังอยู่ ในมนุษย์โลก เป็นผู้มีกำลังวังชา มีกรรม อันเป็นบาป ย่อมเบียดเบียนด่าว่าผู้อื่น ซึ่งหากำลังมิได้ ชนเหล่านั้น มีกรรมหยาบช้า กระทำบาปกรรม จึงตกสู่ เวตรณี นรก การประพฤติปฏิบัติธรรม ด้วยการหมั่นทำใจหยุดนิ่งนี้ จะมีความสุข และความบริสุทธิ์ให้บังเกิดขึ้นในชีวิต อีกทั้ง จะเป็นบทบาทเบื้องต้น แห่งความสำเร็จทั้งปวง ใจที่หยุดนิ่งดีแล้ว จะเป็นแหล่งแห่งความสุข ความสุขที่ละเอียดประณีต เพิ่มขึ้นตามลำดับ ตั้งแต่สุขที่เกิดจากใจโล่งโปร่งเบาสบาย สุข เมื่อถึงแสงสว่าง มีถึงดวงปฐมมรรค จนถึงสุขที่เกิดจาก การเข้าถึงกายภายใน กระทั่งเข้าถึง พระรัตนตรัย ไปตามผังชีวิตของมนุษย์ทุกๆคน ซึ่งการจะเข้าถึงความสุขได้นั้น เราต้องหยุดใจ ได้เป็นอย่างเดียวเท่านั้น มีวาระพระบาลีในเนมิราชชาดกว่า ชนเหล่าใด เมื่อยังอยู่ในโลกมนุษย์ เป็นผู้มีกำลังวังชา มีกรรมอันเป็นบาป ย่อมเบียดเบียนด่าว่าผู้อื่นซึ่งหากำลังมิได้ ชนเหล่านั้น มีกรรมหยาบช้า กระทำบาปกรรม จึงตกลงสู่ เวตรณีนรก การที่สัตว์ทั้งหลายต้องเวียนว่ายตายเกิดกันมา นับภพนับชาติไม่ถ้วนนี้ ล้วนเกิดจากกลไกของกิเลสกรรม และเป็นวิบากซึ่งเป็นผลที่สืบเนื่องจากอวิชชา ที่บดบังธาตุกรรม เห็นจำคิดรู้ของเราไว้ ทำให้ ขึ้นสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานไม่ได้ ผู้ที่สามารถแสดงเรื่องนี้ได้ดี มีเพียงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ และผู้รู้มีญาณเท่านั้น เพราะท่านเหล่านั้นระลึกชาติหนหลังได้ มีอนาคตังสญาณ ได้รู้กระทั่งอนาคตว่า กรรมที่เราประกอบเหตุนี้ไว้จะส่งผลอย่างไร ผลของการกระทำแสดงออกมาทั้งกายวาจาใจนี้ ไม่อาจพิสูจน์ได้ง่ายๆ เพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดซับซ้อน เป็นสิ่งที่พัวพันกันข้ามภพข้ามชาติ เมื่อกล่าวถึงกฎแห่งกรรมแล้ว ใครทำกรรมใดไว้ ย่อมต้องได้รับผลกรรมนั้น ผู้ใดหลบหนีผลแห่งบาปได้ เรื่องนี้พระเจ้าเนวิราชผู้ได้รับคำเชื้อเชิญจากพระอินทร์และเหล่าทวยเทพทั้งหลาย ให้ขึ้นไปชมสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในขณะที่ยังเป็นมนุษย์ เพียงแต่ระหว่างการเดินทางนั้น พระองค์ได้เห็นสัตว์นรกที่กำลังรับทันทุกข์ทรมานมากมาย จึงตรัสถามมาตลีเทพบุตรว่า สัตว์นรกเหล่านั้นทำบาปกรรมอะไรไว้ จึงต้องมาเสวยวิบากกรรมอันทุกข์ทรมานเช่นนี้ เมื่อพระเจ้าเนวิราชเสด็จขึ้นสู่ทิพราชรถแล้ว มาตลีเทพบุตรทูลว่าทางไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีสองทางคือ ไปตามทางซึ่งเป็นที่อยู่ของหมู่สัตว์ที่ทำบาปอกุศลไว้ กลับไปทางสถานที่อยู่ของเหล่าสัตว์ผู้ทำบุญ พระองค์ประสงค์จะโปรดนำเสด็จไปทางไหน พระราชาดำริว่าพระองค์ยังไม่เคยเห็นทั้งสองทาง จึงตรัสตอบว่า อยากเห็นทางที่พวกสัตว์นรกกำลังเสวยผลกรรม และทางผู้มีบุญได้เสวยความสุข มาตลีเทพบุตรเห็นว่าไม่อาจจะแสดงสถานที่ทั้งสองในขณะเดียวกันได้ จึงทูลถามว่า ข้าแต่พระราชาผู้เจริญ ทางหนึ่งไปที่อยู่ของผู้ทำบาป ทางหนึ่งไปที่อยู่ของผู้ทำบุญ จะโปรดให้ข้าพเจ้านำพระองค์เสด็จไปทางไหนก่อน พระราชาดำริว่าเราจะไปเทวโลกอยู่แล้ว ก่อนเราไปจะถือโอกาสขอชมเมืองนรกก่อนว่า ที่อยู่ของเหล่าสัตว์ผู้ทำบาป ผู้มีกรรมหยาบช้า ซึ่งเป็นคติของผู้ทุศีลเป็นอย่างไร จะได้นำกลับมาเล่าให้พสกนิกรของเราฟัง เพื่อจะได้แสดงตั้งใจทำบุญแล้ว ล้วนไม่ทำบาปอกุศลกันต่อไป เมื่อเวชยันตรารถเคลื่อนจากเมืองแล้ว มาตรีเทพบุตรสารถี ชี้แม่น้ำชื่อ เวตรมณี ให้พระเจ้าเนมิราชได้ทอดพระเนตรแม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำที่เข้ายาก ที่ข้ามยาก ถ้าลงไปจะได้รับ ความแสบเผ็ดร้อน เดือดพล่านเปรียบดังเปลวเพลิง นายนิรยาบาลในนรกถือศัสตราวุธมีดาบมีด โกตระหอกและไม้ขอนเป็นต้น ซึ่งลุกโพลงด้วยไฟเที่ยวประหารทิ่มแทงโบยตีสัตว์นรก ตนนั้นบ้างตนนี้บ้าง พวกสัตว์นรกทนต่อทุกข์นั้นไม่ได้ ก็ตกลงในแม่น้ำเวตรมณี ซึ่งเรียกว่า เวตรมณีนรกก็ได้ แม่น้ำเวตรมณีนี้ เต็มไปด้วย เครือเลื้อย มีหนามแหลมคม ใหญ่ และยาวประมาณเท่าหอก มีเพลิงลุกโพลงข้างบน พวกสัตว์นรกต้องอยู่ในแม่น้ำเวตรมณีหลายพันปีนรก และถูกตัดเป็นท่อนเล็กๆท่อนใหญ่ เพราะเถาวัลย์มีหนามแหลมคมกริบ มีเพลิงลุกโชติช่วง มีเหลาเหล็กลุกโพลงประมาณเท่าลำตาล ตั้งขึ้นภายในเถาวัลย์เหล่านั้น เหล่าสัตว์นรกต้องทนทุกข์ทรมาน อยู่ในแม่น้ำเวตรมณียาวนานมาก ครั้นพลาดจากเถาวัลย์ก็ตกไปที่ปลายเหลา ร่างกายถูกเหลาแทงทะลุไหม้ เหมือนปลาที่ถูกเสียบด้วยไม้ปลายแหลม แล้วย่างไฟอย่างนั้น เหลาเหล่านั้นก็ลุกเป็นไฟ พอพวกสัตว์นรก ก็ลุกเป็นไฟ โดยเฉพาะบริเวณต้นเหลา ยังมีใบบัวเหล็กแหลมคมเหมือนมีดโกน ลุกเป็นไฟ อยู่ใต้น้ำอีกชั้นหนึ่ง ครั้นพวกสัตว์นรกพลัดลงจากเหลาแล้ว ต่างต้องตกลงในใบบัวเหล็กเสวยทุกขเวทนาหลายล้านปี จากนั้นสัตว์นรกเหล่านั้นต้องตกไปที่น้ำที่แสบร้อน แม้น้ำก็ลุกเป็นไฟ ไฟก็ลุกท่วมสัตว์นรก เหมือนมีคนเอาน้ำมันมาราด รดทั้งตัว แล้วเอาไฟมาจุดเผา ทั้งเป็นอย่างนั้น แต่ในนรกร้อนยิ่งกว่านั้นกว่าคือหลายเท่านัก จนเกิดเป็นควัน และที่บริเวณใต้แม่น้ำก็ยังเต็มไปด้วยเครื่องประหารอันคมกริบอีกมากมาย เมื่อสัตว์นรกดำลงไปใต้น้ำด้วยคิดว่าใต้น้ำน่าจะปลอดภัย ได้รับความทุกข์ทรมานน้อยกว่า แต่พอดำลงไปกลับกลายเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ เพราะเครื่องประหารอันคมกริบนั้น พวกสัตว์นรกไม่อาจทนทุกข์ทรมานเช่นนั้นได้ พากันร้องร่ำร้องน่ากลัวมาก บางครั้ง ก็ไหลไปตามกระแสน้ำ บางครั้งก็ทวนกระแสน้ำ เท่านั้นยังไม่พอ นายนิรยบาล ที่ยังอยู่ บนฝั่ง ยังซัดลูกศร มีด โคตมะหอกแทงสัตว์นรกเหล่านั้น เหมือนคนหาปลา เอาฉมวกแทงปลาที่อยู่ในฉลอมอย่างนั้น พวกสัตว์นรกต้องคอยหลบหลีกแต่ไม่อาจหลบพ้น เมื่อถูกแทงหนักเข้า ทนทุกขเวทนาไม่ไหวก็พากันร้องลั่น นอกจากนั้นนายนิรยบาล จะนำ เบ็ดเหล็ก ที่ลุกเป็นไฟ เกี่ยวสัตว์นรกเหล่านั้นขึ้นมาจากแม่น้ำ เวตรมณี ฉุดให้นอนบนแผ่นดิน เหล็กที่ลุกเป็นไฟ ยัดก้อนเหล็กแดงลุกเป็นไฟเข้าปากสัตว์นรกเหล่านั้น พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นสัตว์พวกนรก ถูกทรมานอย่างนั้นทรงสะดุ้งกลัว เพราะไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกมนุษย์เป็นเช่นนี้ เนื่องจากการทรมานผู้กระทำผิดในโลกมนุษย์ ถือว่า ยังมีความเมตตาอยู่บ้าง หรือแม้จะลงโทษก็ไม่ได้รับความลำบากขนาดนี้ ยังมีโอกาสพักการลงโทษบ้าง แต่สัตว์นรกต้องถูกทรมานตลอดเวลา ไม่มีการหยุดพักการลงโทษ จึงตรัสถามมัตลีสารถีว่า สัตว์เหล่านี้ทำบาปกรรมใดไว้ จึงต้องตกในแม่น้ำ เวตรมณีเช่นนี้ มัตรี เทพบุตร สารถีทูลตอบว่า สัตว์เหล่านี้สมัยที่ยังเป็นมนุษย์โลก มีเรี่ยวแรงมีพละกำลังมาก แต่นำไปใช้เบียดเบียนผู้อื่น เที่ยวทรมาน ด่า กระทบและรังแกสัตว์ที่มีกำลังน้อยกว่า ต้องตายไป จึงต้องตกใน เวตรมณีนรกนี้แหละ ครั้นทูลตอบปัญหาแล้ว ก็ทำให้บริเวณนั้นอันตรธานหายไป และขับรถต่อไปเพื่อแสดงสัตว์ นรกขุมอื่น ซึ่งกำลังถูกลงโทษ เพราะผลกรรมที่ทำไว้ในอดีตครั้งที่เป็นมนุษย์ การเที่ยวนรกโดยอาศัยกายมนุษย์หยาบนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่ายๆ หรือหาก จะไป ต้องเป็นผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก เพราะกายเหล่านี้ไม่อาจรองรับความร้อนของไฟนรกได้ ต้องอาศัยกายธรรมที่สว่างไสวกว่าดวงอาทิตย์ ยามเที่ยง มาเรียงกันเต็มท้องฟ้า อาศัยความสว่าง จากธรรม จึงได้ไปรู้ไปเห็นสัตว์นรกขุมลึกได้ ทนต่อความร้อนในนรกได้ ในพระไตรปิฎกกล่าวว่า มัตลีเทพบุตร สารถี อาศัยเทวานุภาพเนรมิตแดนนรกเหล่านั้น ให้พระเจ้าเนมิราชได้เห็น เพราะฉะนั้นถ้าอยากไปรู้ไปเห็นไปพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ไปตรวจดูนิรยภูมิ ต้องหมั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ต้องให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในให้ได้ เมื่อนั้นเราจะได้เข้าใจภูมิต่างๆได้อย่างแจ่มแจ้งทุกๆคน ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ